บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ฟ้าหลังฝน ย่อมสดใสเสมอ ย่อมสวยงามเสมอครับ ฝนตกแล้วก็เย็นสบาย มีแห้ง เบิ่งมองไปทางใดก็ สบายหูสบายตาพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลเขียวชะอุ่ม ต้นน้ำบักม่วงเฮา บักม่วงเขียวใหญ่แห่งดกคักเด้อนี่ พี่น้อง เป็นปุ่มเป็นงวนอยู่ นี่มันยังบ่ปานใดตัวนี้ยังบ่ดกปานใด มะม่วงเขียวใหญ่ หน่วยใหญ่สุดเป็นกิโลพุ่นเด้หน่วยหนึ่ง หนักงาม หมดหน่วยแล้วสิได้ตัดลงอยู่พี่น้อง ตัดลงงาห้านลง เอากิ่งมัน โอ้ ซุ่มหลายเติบ ต้นนี้ก็ ดกคักต้นนี้ก็ได้ ห่อไว้ <coughs> ประตูไหม ประตูไม้ดีๆตัวนี้ ไม้วงกบ วงกบหน้าต่าง ถมสาว่าท่านได้เต็มอยู่ ซุ่มหลายเติบพี่น้อง เป็นได้ห่วย ไม่มาแข่ง แม่งมีแต่ผักตบชะว่า เต็มอยู่บ้าน เดี๋ยวไปเฮ็ดห้องน้ำ คักมาเนี่ยแท้ พูดอะ เห็นน้ำอยู่พอแอดเลียดนี่ฮะนี่ แค่คักเนาะ ผักอันนี้ไหม ผักตบไหม โอ้ เป็นดงผักตบเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาหลายขนาดเด่น อึ่งออกแล้วมื้อแลง ผู้เขาเจ้าหาไต่เป็นก็หาไต่อึ่งแหละครับ ซุ่มหลายเติบ โอ้ มันสร้างแล้วตัวนี้ หมู่บ้านเดือนอ้ายทาง หมากผักกะเดา นี่ข้างสวนเด้พี่น้อง ทางทิศตะเวนตก ติดกับห้วยเลย นี่บ้านอัยการ เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วเพิ่นมาอยู่อยู่มั้ง มาแต่ยามเว็นบุ โอ้ สร้างได้หลายหลังแล้ว สามหลัง สี่หลังแล้วตัวนั้น หมู่บ้านเดือนอ้าย เดี๋ยวสิเลาะเข้าไปเบิ่งในสวนกัน มันม่วงบักมี่เฮา ซุ่มหลายเติบพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อนหญ้า โพดเหลือไปหญ้า บักม่วง ม่วงน้ำตาลเตาเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง น้ำตาลเตาเด้ น้ำตาลเตา ไปกินหน่วยลองเบิ่งแหล้วบัด มะม่วงน้ำตาลเตานะ ซื้อมาตั้งแต่หลายปี มาแต่นครปฐม มาแต่บ้านแพ้ว เอามาขายแหละ แล้วเอาไว้ปลูก ปลูกไว้เฮ็ดแนวครับ มีน้ำตาลเตา มีอกล่องมัน ยายกำบ่ ยายกำบ่ บ่ได้ปลูกยายกำ โอ้ ติดหน่วยหลายหน่วยอยู่ตัวนี้ สอง สามสี่ สี่หน่วยห้าหน่วยอยู่ ว่าสิตัดยอด ตัดยอดไปฝาก ต้นอื่นนำอยู่ครับ สิเอา เสียบยอดขาย อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง น้ำตาลเตา โอ้ย แล้งคัก โอ้ ฟ้าลั่น ต้นนี้ก็พอได้กินอยู่ตัวนี้ เนี่ย ฟ้าลั่นพี่น้อง มะม่วงฟ้าลั่น ท่านแก่พอกินไป ม่วงมัน บ่ทันแก่ปานใดเลย แต่ว่าพอกินแล้วล่ะ แก่บักม่วงสีเฮา โอ้ ดกคัก น้ำดอกไม้สีม่วงครับ ดกคักบ่พี่น้อง นี่แหละน้ำดอกไม้สีม่วงของแท้เลย น้ำดอกไม้สีม่วง กำลังออกสีแดงจึ่งครึ่งแล้ว แก่เติบแล้วเด้อนี่ ปีนี้ดกคักพี่น้องปีนี้ น้ำดอกไม้สีม่วง ดกอยู่ ซุปีบ่ดกปานนี้ แม่มึงนี่ต้นหยัง ต้นนี้มันหยังบัดนี้ อกร่องมันตัวคนนี้ นี่แหละอกมัน อกร่องมัน อกร่องมันทวาย ฝากไว้ก็ไป ฝากไว้กับต้นบักม่วงน้อยครับ นี่ เสียบยอดไว้ ฝากไว้นี่ นี่กิ่งฝาก ฝากไว้กับต้นบักม่วงน้อย บักม่วงกระสอนะ อันนี้ก็แม่นเด้นี่ นี่มันกิ่งบักม่วง กิ่งบักม่วงแรดบ่นี่ อันนี้บักม่วงนอแรดเด้นี่ แต่ว่าต้นบักม่วงน้อยแท้ๆนี่ เป็นไป โอ้ เป็นอยู่ ม่วงน้อยเป็นอยู่นี่ ม่วงน้อย ม่วงใบบก มันงาเพิ่นบ่นี่ เออ แม่นอยู่ ต้นนี้บักม่วงแรดนี่ กิ่งบักม่วงแรด เอาบักม่วงแรดมาฝาก กิ่งใหญ่ตัวละ มะม่วงนอแรด โอ้ดกได้กันอยู่พี่น้อง พี่ งานี่มันงาบักม่วงเลยน้ำดอกไม้สีม่วง แฟนซี่ครับผมเห็ดแฟนซี่3-4หน่วยอยู่ ต้นนี้มีอยู่3สายพันธุ์ นี่บักม่วงแรด ม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง แล้วก็ นี่กิ่งบักม่วงแรด ฝากท้องเขาเอิ้นฝากท้องเสียบยอด กิ่งนี่มัน ว่าฟ้าลั่นกับว่าแม่นว่ามันฟ้าลั่นดิ อกร่องมันทวายนี่ โอ้ดกคักตัวละปีนี่ งานนี่อกร่องมันครับ เขาว่ามันมันดีบัด โอ้ดกคักพี่น้อง อกร่องมันทวายมะม่วงแฟนซี มะม่วงเสียบยอดได้ต้น เสียเงาตู้ปูอยู่พี่น้อง เอาไง ม่วงน้อยครับ เป็นหน่วยบ่ โอ้ย เป็นหน่วยจักหน่วย หน่วยหอดบ่ดก แต่เก้าม่วงน้อยมันดกกระดอก บ่ดกว่ะ มะม่วงแฟนซีมีอยู่3-4 สายพันธุ์กับต้นแม่มัน ต้นนี้ก็แลดนี่ ต้นนี้ว่าได้ กิ่งอื่นมาฝาก แลดของมันโดยตรงเลย มะม่วงนอแลด คือว่าเป็นนอวะ เป็น บางหน่วยเป็น นี่พี่น้องหน่วยนี่เป็น นอแลด ดกอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าน้ำดอกไม้สีม่วงนั่นดกคัก ต้น หน่วยใดบ่ถือแดดก็บ่ออกสีครับ นี่มันบ่ใครถือแดดกันถือแดดนี่ออกสีแดงยิ่งครึ่งได้ดิ นี่ บ่ใครถือแดด มันจะมีงาบักม่วงไอ้ น้ำตาลเตา นี่น้ำตาลเตานี่ เอามาฝาก ไว้น้ำตาลเตา ฝากไปงาหนึ่งให้ในบุญ เนี่ยพี่น้อง มะม่วงน้ำตาลเตา นี่กุ้ยเฟยโอ้กุ้ยเฟยนี่กระดกอยู่ มะม่วงกุ้ยเฟยมะม่วงสีกันครับนี่ก็ได้ ม่วงไต้หวัน กุ้ยเฟย กุ้ยเฟยก็เป็นหน่วยอยู่ เนี่ย นี่อกหลองมัน ดกตัวละปีนี้ มันขุนศรีบ่แม่น อกร่องมันทวาย ตัวนี้มันเดือนเก้าครับ มันเดือนเก้าบ่ทันเป็นหน่วย เดี๋ยวมาเบิ่ง ทางนี้กัน โอ้ยางนาต้นบักใหญ่ ปลูกไว้เอาเสียเห็ด นี่ก็แรดเด้ต้นนี้ นี่ม่วงแรด เป็นหน่วยอยู่ปีนี้ จับอยู่ของบ่ดกปานใด มันหอม โอ้ หางมดแดง แก้วขมิ้น แม่งแก้วขมิ้นต้นนี้ดกขนาดเลย มันขุนศรีเป็นบ่ มันขุนศรีบ่จับเลย มันบางขุนศรีเลยพี่น้อง ต้นนี้ มีแต่แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี่เป็นหน่วยดี ต้นใดก็ได้ อันนี้ต้นเสียบยอดครับ มาปลูกไว้ ปลูกเกี่ยวเดียวเกี่ยวเดียวเด้อ ปีหน้าสิได้ตัดลงอยู่ หมดหน่วยหุ่นนี่ตัดลง แม่งบักสะเดาดำ สูงเสียดฟ้าเลยบาด ขึ้นตอนบ่ได้แล้วนี่สูง ขึ้นตอนได้บักซาวงาพุ่นแล้ว พยุงไหหลำ ขามป้อม ขามป้อมป่า น้ำดอกไม้สีทองเป็นเลย สีทองต้นนี้ก็ จับอยู่ น้ำดอกไม้สีทอง หน่วยเหลืองงามๆเลยพี่น้อง ออกเหลืองเลย น้อยๆก็ได้ เขาเลยเอิ้นสีทอง มันบ่แดดปานใด คันแดด 100% นี่ โอ้ย ดกบักม่วง พอได้กินอยู่ มันขุนศรีบ่จับเลย ต้นนี้ก็ได้ มันบางขุนศรีเลยพี่น้อง บ่จับเลย โอ้ แก้วมังกรพุ่มนี่ ต้นสักเฮาเหลือแต่กลาง ใบร่นจะหมดแล้ว น้ำเบอร์ 4 น้ำเบอร์ 4 นี่ก็เป็นหน่วยอยู่ต้นนี้ โอ้ลิ้นจี่นครพนมก็จับพี่น้อง มาเบิ่ง ลิ้นจี่นอพ่อหนึ่ง ไม่สิได้กินอยู่ตัวนี้ คันกระลอกพ่อก่อน ลิ้นจี่นครพนม เพื่อ กว้างใหญ่มันยางอยู่ มีสุยางสุแนวอยู่พ่อได้กินอยู่พี่น้อง ไม่ได้จักเครื่องโลอยู่นี่ อันนี้โชคอันนั้น เป็นหั่งไข่มดแดง เพราะอันนี้มีไข่หลายดอก หั่งใหม่อยู่ โชคอันนั้นบ่เป็น นี่มะขามเทศสีชมพู มันล่มตัวปีก่อน ล่มแล้วดันขึ้นปีไก่ปีก้อนนะครับ ดันขึ้น แตกขึ้นไม่ได้นี่ ตัดออกแล้วแตกขึ้นไม่ มีทวาย สองหน่วยอยู่ปีนี้ทวายปีเดียว น้ำดอกไม้เบอร์ซี่นี่ จับบน น้ำดอกไม้เบอร์สี่ บ่ดกปานใดปีนี้ เท่าละ โอ้ยสะอ่อนย่างหน้า ตัวนี้ก็ใหญ่ไว้เลย ชื่อบ่ได้ละบัดต้นหยังบ่เนี่ย อันนี้ต้นไข่เน่านี่ นี่ไข่เน่า ต้นนี้ย่างหน้านี่ อันนี้มันหยังเนาะเนื้อไม้เขาเอาไปเฮ็ดดนตรีเครื่องดนตรี จั่นแล้วลืมละ นี่สะเดามัน สะเดามันก็ใหญ่ละ โอ้ยสมโอตายเรียบร้อย ตายแรง สีดา ตายแรง ตายแรงหลายต้นไม้ ต้นมะข่า มะข่าก็ใหญ่คักต้นนี้ มีตะเคียน เคียนทอง พยุง พยุงไทยครับ ยัง ยัง ยังเนี่ย โอ้อกลองมัน ดกอยู่ปีนี้อกลองมัน อกล่องมันถวาย มันแท้บ่ได้แก่จัดบ่มัน ดกครับดก ปลูกซั่วสิเป็นไว้ก็หลายปีครับปลูกตามธรรมชาติ5 ปี 6 ปี เพื่อสิได้เด้อปลูกต้นไม้นี่เพื่อสิใหญ่ หญ้าบ่ได้ตัดจักเที่ยเป็นปีแล้ว สีดาก็ตายไปหมดต้น สีดามันบ่ได้หดเนาะ บ่ได้สนใจหดเลย เปลืองน้ำ บ่คุ้มค่าบ่คุ้มค่าน้ำพี่น้อง ต้นใดยั่งก็ยั่งไปถ้ากินท่านละ บ่ตายดอก ฝนเตือนลงมาให้นี่รอดตายละ นาวทอก็บ่ตายดอกนาวทอ นาวทอใบล้วนถิ่มซื่อๆแต่บ่ตายดอก หาปุ๋ยมาใส่รถบัด กินจูซุ่ม ลงเป่าซื้อกันยังอยู่บ่ตายหมดดอก ยังอยู่สองสามต้นอยู่พอได้กิน ปลูกไว้ได้พอได้กินพี่น้อง โอ้สร้างมน ใกล้สายไฟโพนบานนี้ ไปสร้างมน ลำงาม ผู้ขาปลูกใกล้สายไฟโพดไว้ เฮ็ดจังไดเนาะ เขาจะมาตัด อันตรายดิใกล้สายไฟแรงสูง ลำงามมีดีครับลำมนโอกโลก สมซื้อแท้ๆไปสร้างมนไหม เป็นห้างนกเขาเด่น อันนี้มันกิมซุ่ง กิมซุ่งเพิ่นนี่ฮอกคัก โอ้นอ ทั้งนอทั้งแหนงแต่นี่ อันมีน้ำหดเนี่ยออกจะมัดปี เพิ่นไผ่กิมซุ่งไผ่ลืมแรงครับ ไผ่ตรงไต้หวันไผ่ลืมแรง มาปลูกที่แรกว่ามันสร้างมนก็เลยปลูก บ่แม่นบัดนี้ มันบักกิมซุ่ง หกว่าสัน ที่ได้ตัดออก หกลาย โอ้ลูกม่วงต้นนี่บ่ดกปานใดปีนี้ มาฮอกกานี่นี่จะจื้อได้แล้วจื้อซื้อได้แล้ว ต้นมะฮอกกานี่ เนื้อไม้มันงามตัวไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดเครื่องดนตรี เสียงกังวานตัวไม้ใหญ่เร็วครับ มะฮอกกานี่ สูงแบบ5 เมตรละมั้งนี่4 เมตร5 เมตรละ พยุงไทยนี่ก็ใหญ่อยู่ ไปได้สวยอยู่ บักไหลำนี่ก็ใหญ่ ไหลำ เอา อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ช่องน้อยๆนี่เด้อสุขภ์กมล พันธุ์ไม้ขอบบุญขอบคุณ ที่รับชมคลิปจนจบครับผม